ด้วยเกรงว่า จะไม่สามารถกลั้นน้ำตาไว้ได้ เป็นนาน ภิกษุณีโกกิลาจึงกล่าวออกมา
ข้าแต่พระคุณเจ้า ข้าจะพยายามกล้ำกลืนฝืนใจปฏิบัติตามโอวาทของท่าน แม้จะเป็นความทรมานสักปานใด ข้าพเจ้าก็จะอดทน และขอเทิดทูนพระอนุชาไว้ เป็นที่เคารพสักการะอย่างสูง ข้าไม่เจียมตัวเอง จึงต้องทนทุกข์ทรมานถึงปานนี้ ข้าเป็นเพียงทาสทูลหม้อน้ำ ซึ่งเพิ่งจะสำนึกตนเวลานี้เอง ความรัก ความอาลัย ทำให้ข้าลืมชาติกำเนิด และความเหมาะสมใดๆทั้งสิ้น มาหลงรักพระอนุชาผู้สูงศักดิ์เช่นนี้
น้องหญิง เรื่องชาติเรื่องตระกูลนั้น อย่านำมาปรารภเลย อาตมามิได้เคยคิดถึงมันมาเป็นเวลานานแล้ว ที่อาตมาไม่รักน้องหญิง มิใช่เพราะว่าเธอเป็นทาสีดอก แต่เพราะอาตมาเห็นโทษแห่งความรักความเสน่หา ตามที่พระศาสดาทรงสอนอยู่เสมอ บัดนี้ อาตมาเป็นอริยวงศ์ มีหน้าที่ต้องบำรุงพระศาสดาผู้เป็นนาถะของโลก และต้องพยายามทำหน้าที่กำจัดอาสวะในจิตใจ มิใช่เพิ่มอาสวะให้มากขึ้น เพราะเมื่ออาสวะยังไม่สิ้น ก็ย่อมจะต้องเวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสารอีก จะเป็นเวลานานเท่าใดก็สุดจะประมาณ น้องหญิง เธออย่าน้อยใจในชาติตระกูลอันต่ำต้อยของเธอเลย มนุษย์ ไม่ว่าจะเกิดในวรรณะใด ย่อมตกอยู่ภายใต้กฎธรรมดาเหมือนกันหมด คือ ต้องเกิด แก่ เจ็บ ตาย ด้วยกันทั้งนั้น นอกจากนี้ มนุษย์ทุกคน ล้วนมีเลือดสีแดง รู้จักกลัวภัย